สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนมีนาคม 2568 นะคะ มาเช็คพลังงานกันเนาะว่าเรื่องราวนะคะของคุณพลังงานในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะ ชีวิตของคุณเรื่องราวความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เป็นยังไงอะก็อยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะ บางท่านโสดนะ บางท่านคือแบบโสดแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่า กินข้าวอร่อยนะ อาจจะไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ ก็รู้สึกสบายใจดีเนาะ เหมือนว่าพอได้กลับมาเป็นโสดนะ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กินนะคะ นะ มีเงินมีทองด้วยนะ มีเงินนะคะ ไว้จับจ่ายใช้สอยอะไรของคุณนะ เหมือนว่าตอนที่คุณมีคู่มีแฟนนะคะ บางทีเงินคุณก็ไม่ค่อยจะเหลือนะ เงินร่อยหรอนะคะ เพราะว่าเอาเงินไปใช้ นะ ไปใช้ เหมือนแบบไปดูแลไป take care ไปเหมือนแบบซื้อนั่นซื้อนี่อะนะคะ ให้คนรักเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเนาะ ไม่มีแฟนนะคะ ก็เลยไม่ต้อง ใช้เงินอะไรไปกับคนอื่นนะ แต่มันเป็นการใช้เงินหมดไปเพื่อความสุขของตัวคุณเอง บางท่านนะคะ ก็คือกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ในเวลานี้นะ บางท่านอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ก็ ไม่ต้องแคร์อะไรแล้วอะนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะแคร์นะ ว่าคนอื่นเขาจะมองยังไง จะคิดยังไง จะรู้สึกยังไงกับคุณนะ เป็นแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ บางทีก็เหมือนแบบกังวลนะว่าคนอื่นคนนั้นคนนี้ป้าข้างบ้านอะไรเงี้ยนะคะ จะมาแบบ พูดอะไรยังไงกับคุณนะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจแล้วนะ ไม่สนใจแล้วนะคะ เนาะ ป้าข้างบ้านก็ปล่อยเขาไปนะคะ ชีวิตมันเป็นของคุณนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าตอนนี้ กลับมารักตัวเอง แล้วก็รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองนะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปนั่งสนใจใครนะคะ ใครจะคิดยังไงจะรู้สึกยังไงกับคุณก็แล้วแต่เขาเลยนะ ตอนนี้บางท่านก็คือมีความสงบ ภายในจิตใจของคุณนะคะ ที่ผ่านมาบางท่านก็แบบเจ็บช้ำมาเยอะนะ เจ็บช้ำเสียใจ กับความรัก ที่ มันแบบไม่ได้มีกันสองคนเนาะนะ ที่ผ่านมาคนในอดีตของคุณ อาจจะไปดึงบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์รักซ้อนรักแทรกเราสองสามคน นะ หรือมีเรื่องของการ ทำอะไรผิดศีลธรรมนะคะ ไม่ซื่อสัตย์เนาะ แต่ตอนนี้หลายๆท่านก็คือรู้สึกว่า รู้งี้แบบ นะอยู่คนเดียวไปตั้งนานแล้วรู้งี้ก็กลับมาเป็นโสดไปตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือแบบกลับมาโฟกัสกับตัวของคุณเองนะคะใช้ชีวิตของคุณเนาะทำงานหาเงินมีความสุขนะบางท่านก็เลี้ยงลูก นะก็ มีความสุขไปนะคะ เหมือนคุณไม่อยากจะไป จมหรือว่าไปยึดติดอยู่กับความทุกข์นะคะใครจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไปเลยอะและบางท่านคุณเองลึกๆอะในใจอะ คุณก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะว่าใครทำอะไรก็ต้องได้แบบนั้นเนี่ย <coughs> นะลึกๆในใจอะคุณรู้สึกว่าเนี่ย ใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณเขาก็ต้องได้แบบนั้นแหละเนาะ นะคะ คนที่ทำอะไรไม่ดีอะมันไม่มีทางที่จะได้ดีหรอก ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะเขาต้องได้รับกรรมได้รับผลของการกระทำในสิ่งที่เขาได้ทำไว้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมังกรขึ้นมานะคะแต่ว่าบางท่านถ้าหากว่าคุณแบบเป็นโสดแล้วคุณก็ อยู่คนเดียวของคุณมานานพอสมควรแล้วนะช่วงนี้ก็คือมีคนมาจีบคุณมีคนมาชอบคุณเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นคนโสดที่ดูมีเสน่ห์มากนะ ดูแบบว่าน่าเข้าใกล้น่าอยู่ใกล้ นะคุณเป็นคนที่ เหมือนว่าใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ นะแล้วก็ เหมือนแบบมีคนมาตามจีบคุณนะบางท่านอาจจะมีมากกว่า1คนแล้วก็บางท่านก็คืออาจจะมีคนใหม่มาตามจีบคุณแล้วก็มีคนเก่าๆของคุณนะคะ ที่ทำท่าเหมือนจะโผล่กลับมาด้วยนะคะ แต่ว่าคนเก่าของคุณน่าจะยังแบบว่าท่าทียังไม่ได้ชัดเจนมากนะเหมือนแค่แบบดูแปลกๆเขาดูมีพฤติกรรมแปลกๆเหมือนจะ เนาะ เหมือนจะยังไงก็ไม่รู้นะคะซึ่งคุณเองก็รู้สึกสังเกตได้เหมือนกันนะ ว่าพลังงานคนเก่าๆของคุณนะคะ ดูทำตัวแปลกๆมีอะไรให้คุณรู้สึกเอ๊ะรู้สึกสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะยังไงก็ไม่รู้บางท่านเหมือนมีลางสังหรณ์แปลกๆนะคะว่าคนเก่าของคุณกำลังจะกลับมานะหรือว่าเขากำลังจะโผล่มาติดต่อมา บางท่านอาจจะฝันถึงนะ ฝันถึงพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะว่าพลังงานของ คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้นะคะ พลังงานที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องของความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไร เป็นพลังงานแบบไหนไหนดูสิ คนเก่าๆนะที่คุณรู้สึกเอ๊ะที่คุณรู้สึกสงสัยนั่นแหละนะ เดวิลมาอีกแล้วนะ เหมือนว่ามีประเด็นมีปัญหาตัดจบกันไปไม่พูดไม่คุยกันนะคะมึนตึงใส่กันนะ ต่างคนต่างก็มีอีโก้ใส่กัน ไพ่ขึ้นมาว่า คนเก่าๆแบบค่อนข้างพลังงานเด่นชัดนะคะ แต่ถามว่ามันจะแบบ พลังงานเก่าของคุณจะมา take action อะไรกับคุณในเร็วๆนี้ไหม นะเหมือนเขาดูสถานการณ์อยู่ นะคะเขาอาจจะยัง ไม่ได้ติดต่อมาหาคุณแบบชัดเจนนะว่าเขาต้องการอะไรแต่เหมือนเขาก็ตั้งท่านะดูคุณอยู่นั่นแหละเนาะเหมือนกับว่าถ้าคุณ ไม่ทักไปเขาก็จะไม่ทักมานะถ้าคุณไม่คุยกับเขาเขาก็จะไม่คุยกับคุณมันเหมือนแบบว่า แบบตั้งแง่ใส่กันอยู่อะนะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานที่เหมือนว่า บางทีมันจบกันไปแล้วแต่มันยังไม่จบมันยังตัดกันไม่ขาดบางคู่ก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นเหมือนวิบากกรรมอะเนาะเป็นแบบคู่เวรคู่กรรมนะ นะคะ ทำให้รู้สึกแบบเป็นทุกข์เนาะ นะเป็นทุกข์ทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะ <coughs> แต่ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้ <coughs> เหมือนว่าเขาคิดถึงคุณนะแต่ว่าเขาเก็บอาการเขาไม่แสดงความรู้สึกออกมาเขาไม่พูดความรู้สึกของเขาออกมาแต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่นะ แต่แค่ว่าเหมือนไม่ยอมกันนะ มีการเหมือนแบบเอาชนะอะไรกันอยู่เหมือนว่าแข่งกันเงียบนะคะ นะ แล้วก็บางความสัมพันธ์ก็ตัดกันไม่ขาดสักทีแล้วก็เนี่ยมามาหายหายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะจะจบก็ไม่จบสักทีจบกันไปแล้วก็นึกว่าจบที่ไหนได้ก็โผล่กลับมาอีกมันเหมือนมันวนลูปกันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณค่อนข้างเฉยแหละเนาะเหมือนว่าคุณเองก็ไม่อยากจะสนใจเขาแล้วไม่อยากจะทำอะไรกับพลังงานเก่าของคุณแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าตัวคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาแบบว่าเจ้าชู้เนาะ เจ้าชู้นะมักมากในกามารมณ์นะ เหมือนแบบว่า ตัณหาราคะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ บางท่านคุณก็รู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคอะเนาะ เขาอาจจะเจ้าชู้ไม่รู้จักพออาจจะเป็นคนที่ เหมือนว่า ดีชั่วไม่แยกแยะเนาะนะทำผิดก็ไม่ยอมรับว่าผิดอย่างเงี้ยนะทำอะไรไม่ดีนะไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นอย่างเงี้ยแต่ก็ เหมือนเขาอาจจะคิดว่าแบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรประมาณนั้นแหละ นะ คือยังไงอะมันเหมือนแบบ ตรรกะเนาะหรือว่า จิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันดู เหมือนกับว่าทำผิดไม่ยอมรับผิดอะเนาะนะ ประมาณนั้น แล้วก็แต่ถ้าเป็นแบบว่าคนใหม่ๆ ที่เข้ามานะ เหมือนคุณไม่ชอบนะคะ คุณ เหมือนคุณแบบไม่ชอบไม่สนใจไม่ได้อยากรู้จักนะกับคนใหม่ๆที่เข้ามา อาจจะเป็นคนในที่ทำงานของคุณคนที่แบบ คนใกล้ๆตัวเนี่ยแหละนะอาจจะแบบเคยพบเคยเจอเป็นเพื่อนเก่ารู้จักกันมาก่อนคนเคยเห็นหน้าเห็นตาอะไรเงี้ย มาตามจีบคุณนะแต่เหมือนคุณรำคาญ นะแล้วก็บางทีคนคนนี้ที่มาตามจีบคุณเขาอาจจะดูแบบ ดูหื่นๆนะ <laughs> ดูหื่นๆยังไงก็ไม่รู้นะคุณก็เลยค่อนข้างระมัดระวังตัวเองอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับบางท่านเนี่ยเหมือนว่าคนที่มาตามจีบคุณน่ะเขาอาจจะ มีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะคือมีคู่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามายุ่งกับคุณอยู่นั่นแหละนะคะบางท่านคุณเองก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคเนาะแล้วก็บางทีอาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันเนี่ยแหละนะคะ บางทีก็จะตัดขาดหรือว่าจะพูดอะไรตรงๆกับเขามากเกินไปก็ไม่ได้นะถ้าทำงานด้วยกัน บางทีมันอาจจะแบบต้องแบบ เหมือนคำนึงถึง ผลที่มันจะตามมานะคะ จะไปพูดตรงๆกับเขาไปเลยจะไป ด่าเขาหรือจะไปไล่เขาอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีผลต่อการทำงานของคุณซึ่งคุณเองก็รู้สึกเกรงเหมือนกันนะ รู้สึกแบบต้องคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเขา จะมาไม้ไหนเนอะเขาจะมา ทำอะไรคุณหรือเปล่านะคะ แต่คุณค่อนข้างระวังตัวแหละนะคะแล้วก็คุณค่อนข้างวางตัวนะว่าคุณไม่เล่นด้วยคุณไม่เอาเนาะบางท่านก็คือไม่เอาเลย ไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเลยกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเพราะคุณรู้ดีนะคะว่ามันไม่ดีอะเนอะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผิดบาปผิดศีลธรรมอะไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะแล้วก็พลังงานที่ขึ้นมามีชาวราศีมังกรนะธาตุลมก็มีนะคะมิถุนตุลกุม <coughs> ธาตุดินก็มี พฤษภกันมังกรนะแล้วก็ ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะ แต่บางท่านอาจจะมีเป็นชาวธาตุน้ำนิดหน่อยนะมีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเคทีนี้เราไปดูสิ ความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นเนาะ ความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้น เขามีอะไรที่ อยากพูดอยากบอกกับคุณ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เคยผูกพันกับคุณนั่นแหละนะคะ บางท่านก็เป็นครอบครัวกันมาก่อนนะโอ้เดวิลก็มาอีกแล้วว่าทำไมแบบ มาตลอดเลยอะ่ะตัดกันไม่ขาดนะพลังงานของคุณกับคนคนนี้ มันยังไม่จบไม่ขาดไม่จบไม่สิ้น นะคะ พลังงานของคนนี้เนาะ เคยมีประเด็นกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าหน้ากันไม่ติดแล้วก็ไม่คุยกัน ประเด็นก็คือเรื่องของการ ไปดึงคนอื่นเข้ามาเนาะเรา 2-3 คนนะคะรักสามเศร้าเรา3คนเรื่องของการ ทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ต่อกันตัวเขาเองนะคะก็ <coughs> เหมือนว่าตัวเขาอะนะตอนที่เขาทำอะไรลงไปอะนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้คิดเนาะ นะอารมณ์พาไปนะคะสนุกสนานเพลิดเพลิน จนแบบลืมตัวลืมคิดไปนะคะว่าอะไรมันควรอะไรมันไม่ควรนะ แล้วก็บางทีมันเกิดจากความใกล้ชิด นะความใกล้ชิด กับ เพื่อนคนในสังคม คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะอาจจะเหมือนแบบว่าได้เจอกับบุคคลที่3บ่อยๆอ่ะเนาะก็เลยคิดว่าแบบก็ไปเจอสังสรรค์นะตามประสาเพื่อนฝูงกันนะคะแต่ที่ไหนได้อ่ะ นะมันกลายเป็นว่ามันเกินเลยมากกว่านั้นและตัวเขาเองก็ไม่ได้ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะก็เลยอาจจะเหมือนทำอะไรที่มันไม่ดีลงไปนะแต่ตอนนี้ก็คือเขาแบบได้สติแล้วอะ แล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่น่าทำอะไรแบบนั้นเลยอะนะคะแล้วก็เอาจริงๆอะบุคคลที่3นะที่เขาไปเจอไปเกี่ยวข้องด้วยอะ ก็อาจจะไม่ใช่คนที่ดีนะ คือลักษณะเหมือนว่าบุคคลที่3ที่เขาไปเจอนะก็อาจจะแบบว่าไปเรื่อยอะเนอะไปทั่วนะ นะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่า เหมือนแบบรักสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรกับเขาด้วยนะคะเหมือนแบบว่าแค่แบบเล่นๆอะไรเงี้ยนะฉับฉวยนะคะไม่ได้ที่จะมาจริงจังอะไรกับเขาขนาดนั้นบุคคลที่3ของเขาก็อาจจะ มีใครหลายคนนะคะ ทีนี้ตัวเขาอาจจะรู้ความจริงเนาะว่านะ ทำผิดพลาดนะคะนะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นะแล้วก็บางทีตัวเขาเองก็รู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันบาปนะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะแยกแยะไม่ได้นะว่าอะไรแบบผิดชอบชั่วดีนะคะนะตอนนั้นอาจจะหลงอ่ะคือแบบหลงอ่ะเนาะหลงไปอ่ะนะแต่ตอนนี้คือเนี่ยกลับมานึกดูแล้วอ่ะ นะไม่ควรทำนะคะจริงๆแล้วเขาควรจะต้องมีสติให้มากกว่านี้แล้วก็นึกถึงศีลธรรมคุณธรรมให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกว่าแบบคิดถึงคุณนะเนี่ย คิดถึงคุณรู้สึกว่าคุณ คุณเป็นคนที่ดีแล้วแหละแต่ตัวเขาเองแหละที่ไม่ดีนะคะตัวเขาเองแหละเนาะที่ปล่อยตัวปล่อยใจให้เตลิดไป กับสิ่งยั่วยุนะคะตอนนี้ก็คือแบบคิดถึงคุณนะรู้สึกว่าคุณมีค่ามีความสำคัญกับเขามากๆอยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวอยากจะกลับมา ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าไอ้ความผิดหรือไอ้สิ่งที่เขาเคยทำไว้อะ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวคุณ นะ เหมือนแบบ ไม่ให้อภัยเขาอะเนาะเขาก็รู้ตัวนะว่าก็ไม่น่าให้อภัยแหละนะคะ แต่เหมือนเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณจริงๆนะ อยากจะมาขอโอกาสอยากจะมาพูดคุย นะอยากจะมาขอเคลียร์กับคุณนะคะ แล้วก็ ตัวเขากับบุคคลที่3นะคะน่าจะจบไปแล้วแหละ เนาะหลังจากที่ตัวเขาได้รู้ความจริงแหละนะว่าบุคคลที่3ก็ไม่ได้มีเขาคนเดียวเขาก็น่าจะแบบตัดจบไปแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยแล้วแล้วก็ เหมือนแบบว่าอยู่ห่างๆอะนะแล้วก็ถ้า ยังต้องเจออะไรกันอยู่เขาก็จะพยายามแบบไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยนะคะคือเข็ดแล้วอะเนอะไม่เอาแล้วนะคะ <laughs> ไปเจอแบบว่าคนไม่ดีคนไม่จริงใจคนหลอกลวงอะเนาะแต่ว่าคนที่ดีกับเขาที่สุดน่ะคือคุณนะ ประมาณนั้นแล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีมังกรขึ้นมานะคะ อ่ะ คิดถึงคุณแล้วแหละเนาะคุณดีที่สุดแล้วแหละนะ คุณเป็นคนที่แบบว่ามั่นคงกับเขาจริงใจกับเขามากที่สุดเนาะแล้วก็เนี่ย เคยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าดีอ่ะอบอุ่นนะคะเนาะเนี่ยแหละอยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะเนาะนะ ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะคะที่ไม่ควรไปยุ่งนะ ทีนี้ก็คงแบบว่านึกเสียดายแหละเนาะ เพราะว่าถ้าเขาไปเจอคนที่ดีกว่าคุณเขาก็คงไปไงแต่นี้ก็คือ <laughs> ไม่ดีนะคะไปเจอคนไม่ดีนะ แต่มันก็เลยทำให้มันมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะเพราะว่าถ้าเขาไปเจอคนที่ไม่ดีอะเนอะเขาก็จะคิดได้แหละนะว่าจริงๆแล้วเขามี นะ เขามีคุณซึ่ง มีค่าแล้วก็สำคัญกับเขามากกว่าเนาะส่วนอะไรที่เข้ามามันเป็นแค่แบบว่าฉาบฉวยอะนะคะไม่ได้จริงใจอะไรกับเขานะ โอเคทีนี้มาดูสุดท้ายนะคะแนวโน้มทิศทางความรักความสัมพันธ์ แนวโน้มนะคะจะเป็นอย่างไรไพ่บอกว่ามีการตัดสินใจนะคะ มีการตัดสินใจจะเอายังไงถ้ามีคนมาขอโอกาสจากคุณนะ <laughs> มีเหมือนแบบคนที่เขาแบบว่าเครียดนะเครียดนะคะ นะตามสืบตามส่องคุณอยู่ไพ่บอกว่าเร็วๆนี้จะมีคนติดต่อมาหาคุณนะหลังจากที่คนคนนี้เขาส่องคุณมานานแล้ว โอเค ปิดท้ายด้วย2ถ้วยนะสวยงาม มีคนที่เขาตามส่องคุณมานานแล้วแหละนะส่องคุณแล้วก็เครียดแล้วก็คิดมากนอนไม่หลับนะคะ นะคนที่แบบว่าเคยไม่ซื่อสัตย์กับคุณแอบทำอะไรลับหลังคุณตอนนี้ตัวเขานะเครียดแบบ ว่าโอ้ นะปวดหัวไมเกรนขึ้นไปแล้วนะคะ นะ คือได้สติแล้วแหละเนาะ ก็เลยอยากจะกลับมานะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาเหมือนว่าเคยทะเลาะอะไรกันไปนะมีการใช้คำพูดอะไรที่ตรงแรงแล้วก็ตัดจบความสัมพันธ์กันไป นะหรือว่าตัวคุณอาจจะเคยพูดอะไรบางอย่างกับเขาไว้อะนะคะทำให้เขาเองก็ เหมือนว่ากลัวเหมือนกันนะว่าถ้าเขากลับมาแล้วคุณนะ จะแบบ จะเหมือนแบบจะว่าจะด่าอะไรเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะ แต่เหมือนตัวเขาก็รู้สึกว่า ถ้าเขามัวแต่กลัวอยู่แบบนั้นนะคะ ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นนะแล้วเขาก็คง ไม่ได้คุณกลับคืนมานะคะเหมือนเขาจะลองเสี่ยงดูอะ ต้องเสี่ยงดูถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่รู้ถ้าไม่กล้าทำก็ไม่รู้ นะคะ เนาะเพราะว่าทีไอ้เรื่องที่มันไม่ดีอะเขายังเคยไปกล้าทำมาแล้วเลยอะใช่ไหม ส่วนไอ้เรื่องที่มันดีๆเนี่ยนะ เขาเองก็ต้องกล้าสิใช่ไหมทีไอ้เรื่องที่แบบไปทำอะไรลับหลังคุณอย่างเงี้ยนะยังกล้าทำได้เลยนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะเนาะ แต่ว่าในครั้งนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณมาขอโอกาสคุณใหม่มาทำตัวน่ารักเนาะทำตัวดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ให้คุณให้อภัยเขาอย่างเงี้ยนะเหมือนว่าจะมาแบบ เหมือนแบบ มาเคลียร์ใจกับคุณนะเนาะมายอมรับผิดนะกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้นะคะมันเป็นสิ่งที่เขาควรทำอ่ะเนาะนะเขาเองก็ต้องกล้านะ กล้าทำเรื่องไม่ดีได้ก็ต้องกล้าทำเรื่องดีๆได้เหมือนกันนะคะ โอเคแล้วก็ เหมือนเขาส่องคุณมาอยู่นานแล้ว หาจังหวะ ที่จะเข้ามานะ ส่องจนเนี่ยเครียดไปหมดแล้วนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่มีความสุขนะ นะคะฉะนั้นก็แนวโน้มนะคะในบางท่านนะได้กลับมาคืนดีกันนะ ถ้าหากว่าเคลียร์กันได้นะถ้าเขา ดูแบบพูดจารู้เรื่องขึ้นเนาะดูแบบยอมรับผิดแล้วก็ จะเหมือนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่อย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็คือได้คืนดีกันแต่ว่าบางท่านกลับมาก็อาจจะมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้นะ เหมือนแบบ กลับมาทำไมอะไรเงี้ยหายไปไหนมาทำไมไปแล้วไม่ไปเลยล่ะอะไรเงี้ย เหมือนแบบ ยังมีการเหมือนแบบ โต้เถียงอะไรกันอยู่อะนะคะ นะ ก็ คุยกันดีๆไหมอะนะคะเนาะอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ดีกว่าเนาะ คือบางทีก็เข้าใจแหละนะว่าคุณเองก็อาจจะรู้สึกแบบฉันแบบนะ เขาทำไม่ดีกับฉันไว้เยอะอะไรเงี้ยเขากลับมาฉันก็อยากจะแบบ ด่าซะหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> หรือว่า อยากจะแบบพูดอะไรออกไปบ้างแหละนะคะ นะแต่บางทีถ้าเหมือนถ้ามัน มัวแต่จะทะเลาะกันน่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้คืนดีกันน่ะใช่ไหม ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรู้สึกไม่โอเคไม่สบายใจ หงุดหงิดมีอะไรในใจอ่ะคุณอาจจะพูดออกไปได้นะคะแต่ว่า อย่าไปพูดแบบทะเลาะหาเรื่องอะไรกันแบบนั้นนะถ้าหากว่าตัวคุณเองก็ยัง แบบยังรักเขายังต้องการให้เขากลับมาอยู่อะเนาะ อาจจะพูดแค่พอสมควรเนาะนะ พูดแค่พอประมาณก็พอนะคะเนาะ แล้วก็คืนดีกันนะคะแต่ว่าต้องเคลียร์กันก่อนแหละเนาะว่าไอ้เรื่องที่ไปทำมาเนี่ย นะ จบหรือยังเข็ดหรือยังจะทำอีกไหมนะคะจะยังไงเนาะก็ตกลงกันดูนะคะ อ่ะประมาณนี้นะ ตัวคุณอาจจะมีคำถาม ที่สงสัยแล้วก็อยากรู้ค่อนข้างเยอะนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ซักนะ ซักไซถาม นะเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่คุณสงสัยนะคะ โอเคมาดูซิไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร Love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปรักใครรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ Codependency แล้วก็ you deserve love ไพ่เขาบอกว่าอย่าไปยึดติดเนาะอย่าไปยึดติดกับความรักว่ามันจะต้องแบบสวยหรูดูดี มันจะต้องแบบว่าโอ้รักกันทุกวัน ไม่มีปัญหาอะไรในความเป็นจริงมันไม่มีเนาะนะคะมันก็ต้องมีปัญหานะมีความเข้าใจ มีการแบบ เหมือนแบบมีปัญหาอะไรกันแล้วก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะคะอย่าไปยึดติดนะ นะคะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่าคุณคู่ควรกับความรักนะ เพราะว่าบางท่านน่ะตั้งแต่ ตอนเปิดคลิปมาเนอะบางท่านก็คือแบบ โสดแล้วอะใช่ไหม บางท่านรู้สึกว่าแบบฉันอยู่ของฉันคนเดียวดีกว่าฉันโสดไปของฉันเรื่อยๆดีกว่าไม่อยากสนใจอะไรแล้วแต่ว่าบางทีอะ ไพ่เขาก็บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่คู่ควรกับความรักนะ นะคะแต่ว่า รักที่ดีก็คือรักตัวเองให้เป็นก่อนนะ Love yourself first รักตัวเองให้เป็นก่อนแล้วความรักที่ดีมันจะตามมานะคะ ประมาณนี้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละเนาะว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะบางท่านถ้าคนเก่าของคุณเขาทำกับคุณไว้เจ็บแสบหนักหนาสาหัส นะบางท่านอาจจะแบบรักตัวเองไปเลยแล้วก็รอดู รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานะคะรอดูคนใหม่เนาะนะคะแต่สำหรับบางท่านอาจจะแบบว่านะมีการกลับมา ขอคืนดีปรับความเข้าใจอะไรกันก็ลองคุยกันดูนะคะถ้าตกลงกันได้ก็คือ ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแหละนะคะ นะก็แล้วแต่นะตัดสินใจกันเอานะคะ ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ตัวเลข168ตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่น นามสกุล ของคุณของเขา ตัว D ตัว R ตัว F ตัว C ตัว L ตัว I ตัว K ตัว H ตัว M ตัว A ตัว B ตัว S ตัว E แล้วก็ตัว I ซ้ำโอเคอะ พลังงานในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร พลังงานอาจจะสลับฟังกันได้นะคะถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะที่ตัวคุณชื่นชอบนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ